เป็นคนที่ขี้กลัวมากเลยค่ะ กลัวว่าก็คือไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้หรอก อันนี้มันยากเกินไป เราความสามารถไม่ถึงหรอก คล้ายๆว่าดูถูกความสามารถตัวเองอะค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าคนเรามีโฟกัส แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนอะเราจะมีความสามารถที่เราไม่รู้ตัวอยู่อะค่ะ แบบขีดจำกัดความสามารถของเรา บางทีมันอาจจะสูงจนที่เราแบบเอ้ยคาดเดาไม่ถึง แค่ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ไม่ดูถูกตัวเองอะค่ะสำคัญที่สุดเลย เข้าวงการก็เหมือน basic เด็กๆทั่วไปเลยค่ะ คือน้ำเรียนพิเศษอยู่ตรงสยามสแควร์ค่ะ ระหว่างเดินตอนพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเมื่อก่อนมันก็จะเขาเรียกว่าแมวมอง <laughs> ค่ะใช่เขาก็มาชวนว่าเอ้ยน้องสนใจไหมทำงานในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็กลัวเพราะว่าคุณแม่ก็ขู่ไว้เยอะค่ะ แล้วก็ที่บ้านก็ ฝั่งคุณพ่อนะคะก็ไม่ได้ค่อยสนับสนุนขนาดนั้น คือเขาก็อยากให้ตั้งใจเรียนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะลองก็คือเขาเรียกว่าไปทัศนศึกษาที่ประเทศจีน แล้วเพื่อนไปกันหมดเลย แล้วทีนี้ขอคุณแม่ คุณแม่ก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไปหรอก คือคุณแม่ก็จะเป็นคนข้างห่วงนิดนึงอะค่ะ บอกว่าถ้าอยากไปก็หาเงินเองอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำงานที่แบบว่ามันหาเงินแล้วก็เราจะได้ไปกับเพื่อนได้ หรือว่าไป English Camp ไปอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบมี moment แบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะตัดสินใจลองดู แรกๆเนี่ย โอ้โหยากมากเลยค่ะ กว่าจะได้งานแรกรู้สึกว่า10 กว่างาน 20 งานเลยมั้งคะกว่าจะได้แต่เราก็รู้สึกว่าเราเลิกเรียนเราก็ไปสนุกกับเพื่อนเรารู้จักพอเรารู้จักกับเพื่อนแล้วมันเหมือนแบบว่าเราไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอเราไม่เกรงอ่ะงานก็เริ่มเข้ามาค่ะพอมันมีรายได้มันก็เหมือนแบบว่าเราก็ไม่ได้เป็นภาระแล้วเราก็บางทีเราก็ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายที่บ้านได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำมาเรื่อยๆสนุกดีแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนเยอะมากเลยค่ะหลังจากนั้นก็ มาเซ็นสัญญาที่ช่อง MONO29 อะค่ะ มีโอกาสให้ได้พัฒนาตัวเองเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นพิธีกรถ่ายแบบเป็นดีเจอะค่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าอะลองมาทำบันเทิงดูข่าวเช้าก็มา cast ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างยากอะค่ะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยน้ำเป็นคนขี้อายมาก ยิ่งการที่ต้อง present คล้ายๆว่า present ให้ทุกคนฟังหรือว่า present งานหน้าห้องเนี่ยเป็นงานที่ยากที่สุดสำหรับน้ำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนตื่นเต้นอยู่แล้วอะ <laughs> แต่ก็เลยรู้สึกว่าพอเรา เริ่มโตขึ้นนะคะ การทำงานเราก็ต้องเขาเรียกว่าเปลี่ยนไปตามช่วงอายุใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใช้เวลาการทำงานของตัวเองอะค่ะให้มากขึ้นก็คือตื่นเช้าขึ้น ที่แบบว่าต้องมา standby ตอน6โมงเช้าเราก็ตื่นสักตี 3เพื่อที่จะแบบมานั่งอ่านไล่เรียงสคริปต์ว่าวันนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างค่ะ เพราะว่าข่าวบันเทิงเนี่ยมันเป็นข่าวที่เราพูดถึงชีวิตของคนอื่นนะคะ ก็เลยต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบว่าเอ้ยสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันจะส่งผลกับกระทบกับชีวิตของเขาหรือเปล่า พอเราได้รับโอกาสเนี่ยเราก็ต้องทำสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยให้ดีที่สุดเลยเท่าที่ความสามารถเราจะทำได้ค่ะ ก็ได้มุมมองในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ก็ได้รู้จักชีวิตคนมากขึ้น แล้วก็การที่ไม่ตัดสินคนอื่นในสิ่งที่เราเห็นแบบแรกอะค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเราแบบไม่ได้ให้เวลาเขาอธิบายอะบางทีเราก็จะตัดสินเขาเลยว่าเขาเป็นคนแบบนี้ ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีตรงเนี้ยสังคมเราก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะคะ เราทำงานตรงนี้เราก็มีเป้าหมายว่าโอเคเราอยากจะประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มาจากการที่เราจะต้องเลือกใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะไม่มีทางได้ทุกอย่าง เราก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าวันนี้เรายังไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องโฟกัสให้มันถูกจุดก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี่คุยกับคนนี้ยังไม่ค่อยกล้าพูดเลยนะคะแบบคือไม่รู้ว่าเราจะพูดผิดหรือถูก แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า มันมีโฟกัสมากขึ้น แล้วมันก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมั่นใจในตัวเอง ไม่ปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็ไม่กลัวกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองด้วยอะค่ะ เป้าหมายนะคะก็คือการตั้งใจทำงานเนี่ยแหละค่ะ โฟกัสงานแล้วก็อ่านข่าวให้เข้าใจ แล้วก็ถ่ายทอดออกมา สิ่งนี้ค่ะถ้าเกิดคนดูได้รับแล้วเขาได้รับประโยชน์เนี่ยแหละค่ะเป้าหมายสูงสุดของการเป็นผู้ประกาศค่ะ อีก10 ปีข้างหน้าใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นปลูกผักผลไม้ <laughs> มีสวนเล็กๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอะค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้รู้แล้วว่าสิ่งที่มีค่าก็คือชีวิตของคนที่เรารัก แล้วก็การที่เราได้ทำประโยชน์อะไรให้กับคนอื่น กับโลกใบนี้ แล้วก็มีความสุขเท่านี้แหละค่ะ